สบายดีพี่น้อง สบายดีสุมงสุบอนพบพ่อกับซ่องน้อง เออโมเมนต์น้องสาวหลานะพี่น้อง กับเคยหลาพี่น้อง ตอนนี้อยู่เพื่อนเนาะกะอยู่กับไผได้เนาะ
แหมตัวเงิน อ่าเงินอีกมีเงินเป็นแสน
มาใส่มาเบิ่งดู
เช่าพัน
นั่นแหละสิพาประเด็นบุญถาดอีหังผู้ได้มีรถก็ติดต่อน้องสาวหลาเด้อพี่น้องเอ้ยมาหาน้องสาวหลาน่ะอยู่เพื่อนนี่มันมีรถไป
เช่าพัน
อยากไปกับน้องดำอยากไปเที่ยว เอ้าซุมจับไผบ่สบายดี
ไปเที่ยวกันไหม
กล้องได้เดี๋ยวนี้
กองหลัง
โอ้
รีบไป รีบไป
สบายดีพี่น้องพอๆกับ
น้องไหม
สวัสดีป่าลุง
ซ่องเคยลา
น้องดำ
สวัสดีป่าลุง
เดี๋ยวเพิ่นมาแต่โรงเรียน
เฮ้ยมาอยู่ใกล้กันด้วยน้ำน้ำ
ไปเที่ยวกันไหม
ถ่ายรูปให้หน่อย
มา
สามหนุ่ม
มาแต่โรงเรียนเลยมาแวะเล่นนำเด็กๆ
ห้องเยี่ยมตัวเขา
โรงเรียนตอนแรกบ่ได้เข้าเนาะ
น้องไม้เข้าโรงเรียนอยู่ตอนเช้านะ
ไปเที่ยวกันไหมไหมไหม
น้องไม้ตอนเช้าเขาไม่ได้เข้า
บ่ได้เข้าในครูไปใส่อีกไหม
ไม่ต้อง
มื้อในว่าในครูบ่สบายคือว่าในครูสองคนพี่น้องห้องเพิ่นสี่ห้อง
นิโก้สอง
เนาะมันก็
ไปเที่ยวกันไหม
ถือกอยู่เฉยใช่เฉยกัน
แอวลันปัด
นี่
เพิ่นอยากเต้นเพลงนี้แล้ว
พากันเต้นดูสองคนพาจะเต้นเก่งกว่ากัน
อ่าสิต้มมาม่าให้กิน
เร็ว
อ่า
ฮีฮี
ให้เต้นเก่ง
ชี้ให้ขนม
สิพาไปเที่ยวโลดนี่
ยังอยู่ได้นี่
เบิร์ด
ขนมนี่
ไปเฮ้ย
นี่
เต็มอยู่พู
ขนมเปา
ผู้ผู้เอา
ไปจ้างเด็กน้อยเต้นพี่น้อง
ต่อ
ผู้
บัวกิน
น้องไม้ดูน้องไม้
เอา
เร็วๆ
แอวลันปัด
เอาอาย
ลันปัด
จะอ้ายหยัง
อายัง
ขนายก็บ่ได้กิน
มันมีหมากกระดินถ้าบุกิน
นี่เด้
เออนะเอาบ่เป็นถ้าบ่เป็นหาแต่หนา
เต้น
ไม่ใช่การบ้านนะเห็นแล้วละ
ยัง
เอาเห็นมันดู
มันยังบ่แล้ว
เอาเห็นแล้วดู
มาสิถ้วยไผสิเก่งสองคนนี่
เอาดู
หา
สิบบวกสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่
สิบบวกสิบเอ็ด
ไผสิเว้าก่อนผู้นั้นเก่งปั๊บ
ไปเก้าเอ็ด
อ่า
อ่าแตกโคบลูกมาหน่อยเอ้ย
ยันว่าทัน
เออ
เอออ่าขนม
อันนี้ปหาพี่น้องน้องดำนี่ปหาเนาะเอาสิ
มาอยู่ใกล้ๆ
เอาไว้
แนะนำตัว
กัน
ขนมวะ
เดี๋ยวยังบ่ทันว่าอันนี้
เอาดังมานั่งใส่ตังเด้
ปสาม
ตังเด้ผูกไหม
ต
ตังทั้งหลังนะเอามานั่งเฮียนละเบาทั้งนี้
เอาสิมาถ้วยไพศนาได้กินขนมมา
อ่า
มาพี่มาพี่เอาออกรถนี่
มาโอแปะกัน
เดี๋ยวเพื่อนด้วยเด้อ
อ่าบอกว่าแปลแล้วไปถ้วยก่อนแล้วได้โลด
เออ
ให้โอถ้วยก่อนชนะ
เนี่ยตังกันคนละอันนี่
ไปถ้วยก่อนได้ชนะโลด
อ่าช่วยช่วย
มาสองล้านบวกแปดล้าน
สองล้านบุกแปดล้าน
เอาไว้ไว้
เป็นเท่าไหร น้องไหม
หมื่นเป็นหมื่น
บ่แม่น
เป็น
สองล้านบวกแปดล้านกับสิบล้าน
เป็นสิบล้าน
บ่ได้ถือว่าเจ้า
เออ
จ้าทำไม
ดูตัวตามบ่ได้
ทำไม
จิต้องก็บ่เก่งแท้
เออบอกเก่งทำไม
เต้เต้ผมสิทานเต้กับคุณก็ได้พยายามมันบ่ถือ
ห้าบวกสี่
ห้าบวกสี่เก้า
เก้าบวกสิบ
เก้าบวกสี่สิบเก้า
สิบเก้าบวกเศร้า
สิบเก้าบวกสองสองเก้า
เอ้า <laughs> อีเดียว
มันง่ายอันนี้
เออสิบเก้าบวกเศร้าครับเพราะว่าเศร้าเก้า
บ่
มันบ่แม่น
สามสิบเก้า
มันก็เป็นเออตามที่เก้าบ่มันช้าเกินไปแล้วตอนนี้
มันสาได้ถ้วยไว้ก็ไว้เลย
แล้วแล้ว
ลมลมพี่น้องเลยตอนนี้นะ
ห้องก็ถ้วยไปเล่นๆนี่แหละ
ตัวไปเน้นๆ
เอาอ่าถ้วย
บ่ห้องบ่กิน
ให้น้องไม้โลด
เอาไหม
อะไรนะให้ดำมาแก้กลางบ้านนี่ดำ
มันมีใครกิน มันมีใครกิน
บ่นะ
เสียงอยู่ทงนี่ชื่อให้
บ่ซื้อบ่
ดูพี่น้องระบาเอาเงินให้ไปซื้อธง
ห้าบ่เอา
มุ่นเลยประมาณสองเดือนนะเฮ้ยสองเดือนได้มั้
ประมาณสองเดือน
ห้าบ่ ห้าบ่ได้แก่บ่ได้
มาเบิ่งดูสิบอกเนาะสิสอนการบ้าน แอวลันปัด อยากเต้นอยู่นะ อีหิกองหอนมึงดูตังก็มีนี่พี่น้องบ่นั่งสิว่าอย่างไดเสือ
เขาสิช่วยเด้อ
อืม ยังคิดไหลเลี่ยอยู่นะตอนนี้
ไล่ได้ยันเจ้าของบ่ถือ
เออ
กังขาเป็นอะไรกังขาอ้าวกังขากังขาอ้าว
ฮะ บ่มีแนวถ้วยพี่น้องเอ้ย
กังขา
กางขากับกางขาเอ้ย
กังจังกังจังขากัง
อยาก
ขังจาขาขังจา
ขาจังเฮ้ย
เอ้ยได้มันได้ฟันธรรมดา
ใครสิไปเที่ยวมื้ออื่นนี่
ไปเที่ยว
น้องดำไปบ่
ไม่ไป
อ่ะมันไกลพ่อแม่
อืม ห้องนอนนั่น
นอนยำพ่อนำแม่
บอกให้หน่อยเดียว
เหี่ยวเหียอีก
แม่นบ่
ถ้าบุยเหนียวเด้
ว้าว
บ่กับบาปลานนั่นบ่ได้เหี่ยว
กันเราเหี่ยว
ใกล้พ่อใกล้แม่บ่ได้ดอกเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยแต่เราเนี่ยไปกรุงเทพก็ยังคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เนาะใหญ่แล้วไคแน่
ถึงอยากไปก็บ่ให้ไปดอก น้องไม้คือลี่ได้อเฮ้ยเบิ่งอือ
หลักแต้มคิ้วแต้มตามึงดูพี่น้องสังเกตเบิ่งโลด
ไม่ สังเกตยังสิ
น่ะคันแว่นเราก็อยู่ในนี่
แต้มเลย
อื้อหน้าตาก็ยังก็เบิ่งนึกว่าตาบ่ได้ดำ
แสดงว่า
ตาออกสีชมพู
แสดงว่าสิเปลี่ยนแล้ว
นี่ฮะได้กินขนมมา
อืม
อ้าวต้องไปรักขนมเท่าได้นี่
เอาลงไม้นั่งดีๆสิลูก
บ่ไม่คือใส่แต่สุดตัวเก่าสุดที่มีสามสุดหมื่นบ่
มีสามสุดคือใส่แต่สุดนี้ลูก
อ้าว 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 อ้าวลุกลุกบางในมีแต่ขี้ไก่นะ โอ
มึงดูพี่น้องเฮ็ด้เองมึงดูประหลาดลงเลยหนังอะไรกับว่าคักโอ้ยแต่แม่นน้องใหม่ฮ่ากับเด็กๆเลยมันนี่นะ
ย
เนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีนึกไว้เนี่ยมามา
มาถ้วยยัง
มามาถ้วยบอกก่อย
โป๊ะ
เออเดี๋ยวกูทำมาได้
หยุดก่อน
จับอัน
บ่
มืดพ้นเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะหลุดไปนะดำ
ใช้วาวนะเย็ดวาวปล่อยดูดาว
เขาเห็นบุเป็น
อ้าว
คือพ้นสีตกนี่ตอนนี้นะ
เอามาแม่มีทุกอย่างบ่
โอ้ยทุกอย่างสิอืด
ทุกอย่างไงได้เห็นหางสุดเสื
เอาแล้วเฮ็ดพอได้ปล่อยเว็บๆ
อยางก็พออืมยางเข้าไป
ยางมันสิอืดยังยาง
ต้องเอาใบตองได้กันเห็ดบ่าวปะ
โอ้ยเอาเอากาไผ่นี่ก็ได้
เห็ดเห็ดใบตองหั่นนะ หึ
เอากาไผ่นี่ก็ได้
โอ้ต้าก็สิใส่
ห้องดำมีตุ้มหูด้วยนะ
สิใส่ฮอตต้ามัน
ถ้าบ่มีนะหาแนวเห็ดกับแม่ง
ได้จักนาทีเลยนี่
ปันเล่นปัน
น่ะเห็นบ่เอามาลองน้ำมาลองเพลงให้ป้าลุงพังดู
โอ้ย บ่ได้
ในในเพลงยังในโรงเรียน
บ่ได้ได้เด้อ
หมอไม้ได้ลองเป็นอยู่
คันอยู่กับ
ไหมเด้
ไหม
เอามาแข่งกัน
ได้
บ่ได้
เอา
โอ้ย
เฮาได้เฮา
ออกไปลองเพลงเอาคะแนนนะบ่ได้ลองบ่
เฮาได้มาแปะมาเก่า
เพลงหยัง
เพลงยามหนาว
อ่ามาลองมาดูยามหนาวยามหนาวลมหนาวแนวนี้บ่
บ่ได้ บ่มี ให้หมอไหมนั่นลองก่อนลองบ่ได้
อ่าน้องไม้ลองก่อนอาดำ
ลองน้ำกันโลด
อ่าเร็ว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 
บ่ได้
ลองมาได้ โรงเรียนค่ะเด้อ
เงียเงียไปบทเงียกูหาทุกคนกูหาเงียเดือดร้อนหาทุกคนต้องมาเงีย
อืม อืม
อืมไก่เซยกาสามโรงเรียนของเฮาน่าอยู่ คุณครูกินเหล้านอนเวนเด็กๆพยายามมาเต้นคือครูนอนเวนเด็กหน่อยเต้นยางขอขอขอ
เอาลองให้ดีลองให้ดี
ขอเด้อ
มึงดูพี่น้องต้องใช้เพลงแต่งเองอยู่นี่
ไม่ได้แต่งแล้วเห็นอีนายจืนอีนายจืนเบิ่งมาแทนซีดีฮะเด็ก
อะ หืมใช่ บ่ก็แล้วว่าคือว่าเขาแต่งออกมานะแนวหนึ่งอีกเพราะว่านี่เพราะว่า
เนี่ยได้จ้ะ
อันนี้คนในคู่นอนเวน
เออในคุณนอนเวน
กินเหล้านอนเวนเออสาร
เด็กๆเอาอย่างมาเต้น
อืม
คือครูนอนเรียนเด็กหน่อยเต้นยาง ขอขอขออืม
ขอยัง
ขอขอเฉยๆเลยขอเหล่านี่กูขอเหล่าลานาการอยู่นำทุกคนลานาการทุกค นักว่าศาสนานุ่มเข้มแข็ง เออ
เอาไหม
ว่าให้เมื่อไว้เหมือนลองก่อน
น้องไม้เอาดูไอ้ดำร้องในลายเพลงเลยนี่โอ้ยอายพี่น้องเอ้ย
น้องไม้ยังบอก
อันน้องดำน่ะคัน
กล้าแสดงออกปานใดพี่น้อง
คันอยู่กับระบาเพิ่นร้องเพลงนะอยู่กับเฮาละอายบ่ฮู้ว่าจั่งใด
อานะนานะมันทำความสะอาดว่ามีพยาธิมาอยู่ร่างกายเอ้ย
กล่องไปผัดเทิน
ให้พยา
อืมอ่าอ่าอ่าน้องไม้อะดังๆเดี๋ยวอุ้มอุ้มอยู่จมมุ่นอยู่เอ็มเอ็ม
เสียงสันทาเฮียนชายต้องสบายเวลา
พี่รีมานั่งนำกันพี่ดัง
พวกเรามาเฮียนกัน
ไป ไปรอ
พวก
อ่าเขาเป็นอาจารย์
เอาเต้นพร้อม
อ่าเป็นพร้อมใส่เต็มที่
ว่า ว่าเด้อเราบอกเอาเด้อครับ
อืมหมอไม้กำลังขึ้น
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นเฮ็ดเฮ็ดลอง
คือคักคือคักคือคัก
บอก
ไปมักเพลงใด
บอกปฏิเสธนะนะบอกว่าปฏิเสธเขาต่อให้ได้ปฏิเสธไปเอาเลย
ทั้งเว้าทั้งตาเว้าทั้งหูทั้งตา
อืม
ย้านผู้บ่าวแล่นนำเป็นแถบอยู่เด
อันนี้ก็
้
ซอซีก็มี
เขียนคิ้ว
เขียนคิว
คันมาน่ะอยากมาลักท่าเราได้พี่น้องเอ้ย
ตกลงคุณเป็นอะไรคุณดำ
ไปตูด
โอ้แล้วพี่น้องน้องดำเป็นตุ๊ด
เอ้ อุกดู
เขาได้เป็นนะ
น่าหมุนแวบเลยคือตุ๊ดอะไร
เจ้าหายเป็นตุ๊ดจะไปคงเหม็นยิง
ตุ๊ดเนี่ยได้เมียก็มี
เออ เมียกับเมียเอา เอาผู้หญิงคืออันเดียวกัน ตุ๊ดต้องผม
อะ
ต้องผมสั้นไป
โอเค พี่น้องคลิปนี้ก็ก็จ้ากับเด็กๆมวนหัวมวนโนหัวมวนพี่น้อง
บ่แม่นบ่รู้เหมือน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยหล่าเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีฝากช่องดูฝากช่องดูดังกับมอไม้นะ
อะน้องไม้น้องดำผักช่องให้บ่าวด้วยเร็ว
ฝากช่องดู
หากสั่งมันสลายเด้อ
ผักช่อง
เขยหล่า
ป่าลุง
เฮ้ย
ว่าไง
ฝากสั่งเขยหล่าเด้อป่าลุง
กดเขา
อ่าไม้เบ้าไม้
กดติดตามในไลน์เด้อ
ฝากส่องเขยหล่าเด้อป่าลุง
เดี๋ยวบังกล้องน้ำตีเดี๋ยวบังกล้องน้ำเบานะเอาไหม
ฝากส่องเขยหล่าเด้อป่าลุง
โอเค พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน
ไปไปไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะขอบคุณถูกกำลังแรงใจเนาะไปแล้วสบายด
ไปไป
สบายดี
ีโอ้
อ้าว ปิด
สอนบ่ยากหรอกพี่น้องเอ้ย